สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Most News ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาเรียนรู้ข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันกับดิฉันนิสนาวณีสอนค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ Most News ของเราค่ะ พาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับท่านดรรอยนจิตดอน เกี่ยวกับพายุโซนร้อนรามสูรนะคะ ที่ทำให้พื้นที่ทางภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคกลางของประเทศไทย ได้รับอิทธิพลนะคะ แล้วก็เกิดฝนตกอย่างหนักค่ะ ไปดูกันนะคะว่าประชาชนในพื้นที่ต่างๆนั้นจะต้องมีการเตรียมการแล้วก็รับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร รวมไปถึงแนวทางค่ะ การตรวจสอบสภาพอากาศนะคะ ซึ่งวันนี้ท่านก็จะได้มาให้ข้อมูลกับพวกเรากันอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ต้องไปติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของการแข่งขันจรวดขวดน้ำนะคะ ที่อพวชนั้นได้เฟ้นหาค่ะ ผู้ที่ทำการแข่งขันในโครงการดังกล่าว เพื่อที่จะไปแข่งขันต่อในประเทศญี่ปุ่น บรรยากาศเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ก็ติดตามกันได้ทั้งหมดใน Most News ประจำวันนี้ค่ะ ช่วงแรกของเราได้เวลาไปติดตามข่าวสารกันในช่วง Most on the Move ค่ะ ช่วงแรกของ Most News นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปติดตามเรื่องราวของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ได้มีการเปิดการประชุม อบาพาส นะคะ เพื่อเป็นการหารือค่ะ ร่วมกับหน่วยงานของประเทศไทย แล้วก็กลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อหารือนะคะ เกี่ยวกับแนวทางการจัดทำแผนปฏิบัติการอาเซียนว่าด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนวัตกรรมค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็เกิดขึ้นนะคะ ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด กรกฎาคม ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต กรุงเทพมหานครค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้เปิดการประชุม อบาพาส Retreat เอ บี เอ เอส เอฟ Expert Group Meeting ค่ะ ซึ่งก็ร่วมกับหน่วยงานของประเทศไทยและกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อเป็นการหารือแนวทางการจัดทำแผนปฏิบัติการว่าด้วยเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยทางรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วีรพงษ์แพรสุวรรณค่ะ ปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นผู้แทนในการเปิดงานในครั้งนี้นะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าการประชุมค่ะ เป็นการหารือแนวทางการจัดทำแผนปฏิบัติการอาเซียน ว่าด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม และการหารือเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อกองทุนและกำหนดแนวทางนะคะภายใต้การดำเนินงานภายใต้ชื่อใหม่ค่ะ อาเซียน Trust Fund for Science Technology and Innovation หรือว่า เอ เอส ที ไอ เอฟ ค่ะซึ่งท่านดรวีรพงศ์นะคะท่านได้เปิดเผยว่าการประชุมในครั้งนี้ค่ะก็จะเน้นการนำความริเริ่มกระบี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเกิดจากการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนว่าด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างไม่เป็นทางการครั้งที่ หก ที่จังหวัดกระบี่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อนำมาประยุกต์นะคะเรื่องของโครงสร้างคณะอนุกรรมการต่างๆให้การปฏิบัติการของอาเซียน สิบ ประเทศเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะคะเนื่องจากว่าในส่วนของบางประเทศนั้นก็ยังไม่เห็นด้วยค่ะที่จะมีการนำแผนกระบี่มาปฏิบัติงานบางส่วนไปฟังเสียงกันให้สัมภาษณ์นะคะของท่านดรวีรพงษ์แพรสุวรรณกันค่ะ
กรุงเทพก่อน การประชุมครั้งนี้ เน้นจุดสำคัญ ของ การรวมเอา ที่เราเรียกกระบี่ Initiative หรือแนวความคิดที่ไป set up กันที่จังหวัดกระบี่นะครับหลายปีก่อน เป็นการเปลี่ยนแปลง หรือการปฏิรูปวิธีการ หรือโครงสร้างของที่ประชุมอาเซียน ของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเลยนะฮะ เขาก็จะนำเอา วิธีการปกติเดิม ที่มีโครงสร้างของคณะอนุกรรมการหลายๆอนุกรรมการ มารวมกับแนวความคิดของ กระบี่ Initiative เพื่อที่จะ ทำการ blend หรือว่าผสม เพื่อให้การปฏิบัติการของกลุ่มอาเซียนสิบประเทศทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมีประสิทธิภาพมากขึ้น วันนี้เขาคงจะคุยกันวิธีการผสมจะทำอย่างไร และผสมแล้วออกมาจะได้อย่างไรเพื่อจะนำเอา แนวความคิด ไปนำเสนอที่ประชุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ
ทั้งนี้การประชุมที่เกิดขึ้นนะคะก็มีผู้เข้าร่วมการประชุมค่ะจากหน่วยงานไทยแล้วก็ สิบ ประเทศนะคะสมาชิกอาเซียนโดยการประชุมก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยในการติดตามความก้าวหน้าการดำเนินการความร่วมมือกับอาเซียนในระดับนโยบายอย่างต่อเนื่องและนำไปสู่การสร้างกรอบแผนงานการดำเนินการร่วมมือกันในภาคปฏิบัติต่อไปค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้านะคะที่ทั้งประเทศไทยค่ะรวมไปถึง สิบ ประเทศอาเซียนสมาชิกนะคะได้จับมือร่วมกันค่ะในการพัฒนาแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ไปดูเรื่องของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันต่อนะคะคุณผู้ชมก็มีการเดินหน้าพัฒนาสินค้า โอท็อป ค่ะประเภทผ้าทอมีการจับมือกับผู้เชี่ยวชาญนะคะมาร่วมกันพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ประเภทผ้าทอซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นกันที่จังหวัดแพร่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ชุมชนประเภทผ้าทอนะคะ ก็ได้แก่ผ้าทอมือ ผ้าฝ้าย ผ้าไหมพื้นเมือง ถือว่าเป็นกลุ่มสินค้าโอท็อปประเภทหนึ่งของไทยค่ะ ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก สำหรับผ้าทอนั้นก็เป็นหัตถกรรมพื้นบ้านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน สามารถบ่งบอกเรื่องราวในอดีตได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งการทอผ้าที่เป็นภูมิปัญญาของไทยนั้น ก็จะมีการสืบทอดกันมาเป็นรุ่นรุ่นรุ่นแล้วรุ่นเล่าค่ะ แต่ว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่นั้นนะคะ ก็ยังประสบปัญหาในการผลิตผ้าทอ บางครั้งผ้าที่ผลิตได้ค่ะ ก็จะไม่มีคุณภาพไม่ผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนคุณสวนีมุสีแดงนะคะ ท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการค่ะ ท่านได้กล่าวว่าทางกรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ถือว่าเป็นหน่วยงานนะคะทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศค่ะ ที่มีภารกิจหลักในการให้บริการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่หลากหลาย แก่สังคมแล้วก็ชุมชน มุ่งก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมซึ่งเป้าหมายหนึ่งของทางกรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะ ก็คือการนำกลไกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เข้ามายกระดับคุณภาพและความปลอดภัยของสินค้าไทย และใช้การถ่ายทอดความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อให้เกิดการรองรับสินค้าในเชิงคุณภาพและก็ความปลอดภัย รวมถึงในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นให้กับสินค้าด้วยท่านบอกว่านะคะในปัจจุบันค่ะต้องยอมรับว่าสินค้าทุกชิ้นต้องมีทั้งมาตรฐานและมีคุณภาพ สิ่งที่จะเป็นหลักประกันนั้นนะคะ ก็คือสินค้าต้องผ่านการทดสอบจากห้องแลบ ซึ่งทางกรมวิทยาศาสตร์บริการค่ะ ก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือการทำการทดสอบขั้นเบื้องต้น สำหรับเรื่องของการทดสอบผ้าทอนั้นนะคะ ท่านบอกว่าผ้าทอเป็นจุดอ่อนที่ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งเป็นปัญหาหลักค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือขั้นตอนของการเลือกวัตถุดิบที่ไม่มีคุณภาพนำมาซึ่งการยื่นขอรับรองมาตรฐาน สินค้าผ้าทอค่ะก็ยังไม่ได้รับการรับรอง ดังนั้นเพื่อพัฒนาและยกระดับศักยภาพของกลุ่มผู้ประกอบการ โอท็อป กลุ่มผ้าทอ จึงได้ร่วมมือกับคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี พระจอมเกล้าธนบุรี ในการถ่ายทอดความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีแก่ผู้ประกอบการ โอท็อป นะคะ ประเภทผ้าทอเพื่อให้สินค้าค่ะก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็มีมาตรฐานสู่สากลนั่นเองนะคะ ไปดูกันที่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรนุชเกิดสินชัยค่ะ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ท่านก็ได้กล่าวว่าสำหรับผลิตภัณฑ์ชุมชนประเภทผ้าทอ ก็ถือว่าเป็นสินค้าประเภทหนึ่งที่มีศักยภาพในการพัฒนาและยกระดับกรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ก็ได้มอบหมายนะคะให้กับทางคณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะดำเนินการในการจัดอบรมถ่ายทอดให้ความรู้ รวมไปถึงให้คำปรึกษาทางวิชาการแก่ผู้ประกอบการ ทั้งนี้นะคะก็จะให้ผู้ประกอบการสินค้าค่ะสามารถพัฒนาสินค้าได้มีคุณภาพแล้วก็เข้าสู่ในเรื่องของการรับรองเอ่อในเรื่องของการขอการรับรองมาตรฐานสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะจะอาจจะนำไปสู่การเพิ่มรายได้และเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าสร้างชื่อเสียงค่ะให้กับชุมชนเป็นที่รู้จักได้อีกทางหนึ่งด้วย สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนั้นนะคะก็คือพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการค่ะโดยการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้แก่ผู้ประกอบการในส่วนของพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือให้มีความรู้ความเข้าใจในผลิตภัณฑ์แล้วก็ทำสินค้านั้นให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น สำหรับเป้าหมายของโครงการนะคะท่านบอกว่าจะอยู่ที่พื้นที่ห้าจังหวัดด้วยกันค่ะก็คือจังหวัดราชบุรีสุพรรณบุรีอุทัยธานีแม่ฮ่องสอนและจังหวัดแพร่ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ชุมชนประเภทผ้าทอนั้นนะคะจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ผลิตภัณฑ์สามารถเข้าสู่ระบบการขอรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ สำหรับพิธีเปิดและรวมไปถึงการสัมมนาชี้แจงในครั้งนี้นะคะก็มีผู้ที่สนใจเข้ามาร่วมงานค่ะก็ประกอบไปด้วยผู้กลุ่มผู้ประกอบการประเภทโอท็อปผ้าทอนักวิชาการจากกรมวิทยาศาสตร์บริการผู้แทนจากอุตสาหกรรมจังหวัดพัฒนาชุมชนจังหวัดพาณิชย์จังหวัดและคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ไปดูอีกท่านหนึ่งค่ะคุณรัตนาปันฟองท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่นะคะก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่าสำหรับการพัฒนาโอท็อปผ้าทอให้ได้มาตรฐานนั้นจะต้องเริ่มจากการคัดเลือกคุณภาพของวัตถุดิบที่เลือกซื้อพัฒนาแบบผ้านะคะให้มีคุณภาพทางด้านการออกแบบลายผ้าทอค่ะผู้ประกอบการก็ควรจะปรับปรุงแล้วก็มีการพัฒนาอยู่เสมอรวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการทอผ้าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมาก ซึ่งสำหรับใครนะคะท่านบอกว่าผู้ที่สนใจค่ะสามารถเข้ามาสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะก็ในส่วนของการประกอบการค่ะก็อยากจะให้มีสินค้าของกลุ่มประกอบการได้รับมาตรฐานตลาดโอท็อปรวมถึงผ้าทอนะคะก็จะได้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นเพื่อรองรับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี ค่ะ ในเรื่องของความรู้นะคะการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์ประเภทผ้าทอนั้นค่ะจำเป็นนะคะที่จะต้องมีเรื่องของมาตรฐานรวมถึงมีการให้คำแนะนำจากหน่วยงานที่ดีๆนะคะนั่นก็คือกรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะที่ไปถ่ายทอดองค์ความรู้แนะนำวิธีการต่างๆให้กับกลุ่มผู้ประกอบการสินค้าผ้าทอโอท็อปของไทยเราค่ะ ดูเรื่องต่อไปกันนะคะคุณผู้ชมไปกันที่อพวชค่ะมีการจัดการแข่งขันนะคะจรวดขวดน้ำค่ะซึ่งก็เป็นการแข่งขันนะคะที่ตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานเป็นอย่างมากสำหรับการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะคะก็จะเป็นการเฟ้นหาผู้ชนะไปทำการแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ คุณกนิกาวงทองสิริรองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอพวชค่ะได้เปิดเผยว่าจากการที่อพวชได้เริ่มการแข่งขันจรวดขวดน้ำระดับประเทศมาตั้งแต่ปี สองพั ห้าร้อยสี่สิบห้า ปรากฏว่ามีเยาวชนค่ะ แล้วก็โรงเรียนจากทั่วทุกภูมิภาค ให้ความสนใจเดินทางเข้ามาร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนหลายพันทีม ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เป็นไปอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้กับเยาวชน ได้ร่วมกันฝึกฝนทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ ผ่านหลักการและทฤษฎีที่นำมาประดิษฐ์และการออกแบบจรวดขวดน้ำทั้งนี้ อพวช.ก็ได้จับมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ จัดการแข่งขันจรวดขวดน้ำ ซึ่งก็จะเกิดขึ้นนะคะ ในวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า สิงหาคมนี้ค่ะ เป็นครั้งที่ สิบสาม แล้ว ที่สนามแข่งขันมหาวิทยาลัยขอนแก่น เปิดรับสมัครนะคะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาในนามของโรงเรียนนะคะ จากทางภาคอีสานค่ะ ก็แบ่งการแข่งขันออกเป็นประเภทความไกลและประเภทแม่นยำรอบนี้นะคะจะนำการคัดเลือกให้เหลือทั้งหมด สี่สิบ ทีมด้วยกัน ซึ่งตัวแทนของโรงเรียนค่ะที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศนะคะ จะได้รับทุนการศึกษาและเป็นตัวแทนของภาคค่ะ ไปแข่งขันที่สนามแข่งขัน อพวช.คลองห้า จังหวัดปทุมธานี และหากทีมใดสามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้นะคะ จะได้รับทุนการศึกษาทีมละ สามพัน บาทด้วยกันค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังจะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยค่ะ เข้าร่วมการแข่งขันจรวดขวดน้ำนานาชาติเอเชียแปซิฟิกที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงปลายปีนี้ด้วย เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจที่เว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์วอเตอร์ร็อกเก็ต ดอท คอม หรือว่าจะเป็นที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า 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 ต่อ หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง ถึง หนึ่งสี่หนึ่งหก ค่ะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ ที่เปิดให้น้องๆเยาวชนค่ะ ที่มีความรักและก็สนใจในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กับการแข่งขันจรวดขวดน้ำนะคะ เป็นตัวแทนของภาคอีสานค่ะ เข้ามาร่วมการแข่งขันที่อพวช คลองห้า จังหวัดปทุมธานี ทีมที่ชนะเลิศอย่างที่บอกไปนะคะ ได้เป็นตัวแทนค่ะ ไปแข่งขันระดับนานาชาติที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย ปิดท้ายกันนะคะสำหรับในช่วงแรกของเราค่ะ คุณผู้ชมไปดูกันที่ ทีเซล ค่ะ มีการออกมาเปิดเผยนะคะ ผลสำเร็จภายหลังจากที่มีการนำเครือข่ายพันธมิตรค่ะ ไปร่วมงาน Bio International สองพันสิบสี่ ในงานนี้นะคะก็มีนักลงทุนต่างชาติค่ะ สนใจเข้ามาร่วมลงทุนแล้วก็เจรจาทางภาคธุรกิจเกือบ เอ่อ เกือบ เจ็ดสิบ รายด้วยกันค่ะ ดรนเรศ ดำรงชัยนะคะ ท่านผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์หรือว่า ทีเซล กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ได้กล่าวถึงความสำเร็จจากการไปร่วมงาน Bio International สองพันสิบสี่ ที่เมืองซานดิเอโก มลรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ท่านบอกว่าสำหรับการเข้าร่วมงานในปีนี้นะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะโดยทางทีเซลในฐานะที่เป็นเจ้าภาพนำหน่วยงานพันธมิตร ทางภาครัฐและภาคเอกชน จัดแสดงนิทรรศการในรูปแบบของไทยพาวิเลียน อาทิสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช สำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่า สวทน ที่ในการเข้าร่วมงานในครั้งนี้นะคะ ก็มีนักธุรกิจค่ะ แล้วก็นักลงทุนสนใจเข้าร่วมเจรจาเกือบ เจ็ดสิบ รายด้วยกัน ทางด้านของท่านผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์นะคะ ท่านยังได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่า จากความสำเร็จดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของนักลงทุนต่างชาติที่มีต่อประเทศไทย แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่สังคมโลกนะคะกำลังจับตาอยู่ก็ตาม แต่ว่านะคะยังทีเซลค่ะยังได้มีโอกาสเข้าไปเจรจาธุรกิจ เพื่อพัฒนาความร่วมมือทางด้านพัฒนานักวิจัยและบุคลากร กับทางสถาบันวิจัยระดับโลก ด้านชีววิทยาศาสตร์ ซึ่งก็กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาเพื่อให้เกิดการพัฒนาต่อไปค่ะ ทั้งนี้ท่านผู้อำนวยการของทีเซลนะคะ ท่านยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกค่ะ บอกว่าในปีนี้ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมการประชุมนานาชาติ ด้านการวิจัยสเต็มเซลล์ที่ประเทศแคนาดา โดยเนื้อหาของการประชุมนั้นนะคะ ได้กล่าวถึงความก้าวหน้าของห้องปฏิบัติการต่างๆ ทั่วโลก ในการวิจัยเพื่อมุ่งสู่การนำองค์ความรู้เกี่ยวกับเซลล์และยีน เพื่อให้สามารถใช้บำบัดรักษาโรคหลายอย่างค่ะ ที่ยังรักษาไม่ได้ในปัจจุบัน อย่างเช่นโรคของอัลไซเมอร์นะคะ โรคพาร์กินสัน โรคหัวใจและโรคมะเร็งค่ะ รวมถึงการสร้างเนื้อเยื่อทดแทน อย่างเช่นกระจกตาเป็นต้น ซึ่งความก้าวหน้าในขณะนี้นะคะ ก็คือมีโรคบางอย่างค่ะ พิสูจน์แล้วว่าสามารถรักษาด้วยเซลล์และยีนบำบัดได้ และเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง อย่างเช่นโรคเลือดบางอย่าง และนอกจากนี้นะคะ ท่านยังได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ บอกว่าที่ประชุมเองก็ยังมีการหารือถึงประเด็นเชิงสังคมและกฎหมาย อย่างเช่นเรื่องสิทธิความเป็นเจ้าของระหว่างเจ้าของเนื้อเยื่อกับนักวิจัย ซึ่งแต่ละประเทศนะคะ ขณะนี้ยังคงต้องมีการตีความเพิ่มเติมกันอยู่ค่ะ น่ายินดีนะคะที่ทางทีเซลค่ะได้นำกระบวนทัพนะคะนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทำให้ต่างชาติค่ะมีความสนใจที่จะเข้ามาร่วมลงทุน รวมถึงพัฒนากระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพิ่มเติมกันอีกด้วย คุณผู้ชมอย่าลืมค่ะ ร่วมสนุกกันคำถามประจำสัปดาห์ของเรานะคะ จากภาพยนตร์เรื่อง Step Up All In ค่ะ มาเป็นภาคที่ ห้า แล้วนะคะ มีชื่อภาษาไทยว่า Step โดนใจหัวใจโดนเธอค่ะ ถามคุณผู้ชมว่าร่างกายจะหลั่งสารอะไรออกมาเพื่อก่อให้เกิดความสุข เอ็ม เอ็น หนึ่ง สารต้านอนุมูลอิสระ และ เอ็ม เอ็น สอง สารเอนโดรฟิน ร่วมสนุกกันผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ สี่หกแปด เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ โดยพิมพ์คำตอบที่ถูกต้องค่ะ เอ็ม เอ็น หนึ่ง หรือว่า เอ็ม เอ็น สอง แล้วส่งเข้ามาข้อความครั้งละ สาม บาท ยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสร่วมลุ้นมากนะคะ ของรางวัลที่จะได้รับนะคะ ก็เป็นบัตรชมภาพยนตร์ค่ะ จากทาง Major Cineplex จำนวน สอง ที่นั่งด้วยกัน รวมไปถึงได้บัตรโยนโบลิ่งจำนวน สอง ใบ สอง รางวัลด้วยกันค่ะ ยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสร่วมลุ้นมากนะคะ ขอบพระคุณของรางวัลจากทาง Major Cineplex ด้วยค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ คุณแนนข้อมีข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกัน พักกันสักครู่ค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ ภาพยนตร์เรื่อง Step Up All In สเต็ปโดนใจหัวใจโดนเธอ ร่างกายจะหลั่งสารอะไรออกมาเพื่อก่อให้เกิดความสุข เอ็ม เอ็น หนึ่ง สารต้านอนุมูลอิสระ เอ็ม เอ็น สอง สารเอนโดรฟิน ส่งคำตอบผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยพิมพ์ เอ็ม เอ็น หนึ่ง หรือ เอ็ม เอ็น สอง ส่งมาได้ที่ สี่หกแปด เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครั้งละ สาม บาท ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex สองที่นั่งและบัตรโยนโบว์ลิ่ง สอง ใบจำนวน สอง รางวัล